ประกาศรับสมัครงานต้องการคนหาปลา แสงยามเช้าสาดส่องเข้าตาของคุณ และคุณพยายามที่จะลุกขึ้น คุณนอนอยู่บนท่าเรือที่ชื้นแฉะและหนาวเย็น ที่ที่คุณสลบสลายไปเมื่อคืน ชายร่างเตี้ยคนหนึ่งกำลังตะโกนสั่งคนงานที่กำลังขึ้นฝั่งเขาสังเกตเห็นคุณ ขอต้อนรับสู่แกรนเตอร์เมโรคง ต้องบอกว่าผมค่อนข้างจะประทับใจคุณตั้งแต่แรกเลย ที่ผมเห็นคุณแนะนำตัวกับหินริมหาดไปแล้ว เห็นปลาคาร์ฟได้ไหมล่ะมันฉายแสงมาที่คุณแล้วเอาละผมดีใจที่ได้เห็นคนหาปลาคนใหม่ของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ อะแปลกๆนะเราอะเดี๋ยว เอ๊ แสดงว่าคนเก่าไม่มีลมหายใจงั้นเหรอ เรือของคุณพังไม่มีชิ้นดีแต่ ผมเป็นคนที่นี่ช่วยย้ายของของคุณมาที่เรือลำเก่าของเราแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดกันทีหลังนะ ผมจะให้คุณออกไปหาปลามาสักหน่อยมาดูกันว่าคุณจะหาปลาในขณะที่เพิ่งฟื้นตัวได้ไหม สุดท้ายนี้ผมคิดว่ามันจำเป็นต้องบอกแต่กลับมาก่อนตะวันตกดินก่อนที่หมอกมันจะมานะ คอยดูเวลาให้ดีล่ะไม่งั้นคุณแย่แน่ เอ๊ มันสัมพันธ์กับต้นเรื่องเมื่อกี้หรือเปล่านะมีหมอก โอเคผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
Dredge.
นะครับนั่นคือชื่อเกมนะออกเสียงยากๆผมขออนุญาตใช้ Siri ในการช่วยนะ เกมนี้ผมจะตั้งใจให้แบบ ลงไว้ประมาณแบบช่วงไม่มีคลิปจะลงนะฮะ บวกกับผมต้องการฝึก อ่านให้มันคล่องขึ้นนะฮะแบบไม่ให้ลิ้นพันบ่อยกับพูดผิดพูดถูกบ่อยนะฮะ โอเคแล้วกด F สินะ แล้วเกมนี้เป็นเกมตกปลาที่ผมไปเจอมา ในเฟซหน้าเขาบอกว่ามีมอดภาษาไทยด้วยละแล้วผมก็หยิบมาเลยหยิบมาแบบหยิบเลย โอเคแล้วก็ เห็นมันน่าสนใจนะครับแบบ มีปริศนาหรือมีเงื่อนงงเงื่อนงำนะฮะ แบบไม่ใช่เกมตกปลาธรรมดานะ ก็เลย ขออนุญาตหยิบมาเล่นแล้วก็เห็นข้อความมันเยอะดีนะฮะก็เลยแบบ2 in 1 เลยทีเดียวทีสิ 3 in 1 น่ะ เอาเฮ้ย เอาเรือไปชนทำไมวะเนี่ย โอเค ทุ่นลอยน้ำทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายบอกเส้นทางที่ปลอดภัยท่ามกลางโขดหินและอันตรายที่ซ่อนอยู่ แสงสลัวของมันยังช่วยให้สบายใจขึ้นชั่วขณะในความมืดมิดของค่ำคืน เอาว่า โหผมว่าข้อความมันเยอะจริงนะเนี่ย ขนาดขับเรือแบบออกมานิดเดียวก็เจอข้อความแล้วเมื่อกี้ เอาว่าแล้วผมว่าตรงนี้ตกไม่ได้ เห็นไหมแบบขึ้นน่ะ สัญลักษณ์แบบนั้นน่ะ <coughs> สัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์ ขอย้ำสัญลักษณ์ ถ้าตกได้มันขึ้นตะขอใช่ไหม ใช่แล้วเดาถูกได้ไงโอ้ยเดี๋ยวทำไมมี4อันอ่ะเฮ้ย อันนะครับ ขออนุญาตตั้งสติแป๊บนะตั้งสติครับสติมาปัญญาเตลิดนะครับสติเตลิดแล้วจะเหลืออะไร โอเคครับสติเตลิดแล้วก็ไม่เหลืออะไรครับ อย่างที่ผมซ้ำบอไว้เลยไม่เหลืออะไรเลย โอเคนะครับปั๊บปั๊บปั๊บทำไมมันมีไม่เท่ากันวะเนี่ย บางครั้งก็3บางครั้งก็4บางครั้งก็หมดนะฮะโอเคย้ายที่กันเถอะ เวลาจะเดินเฉพาะเมื่อคุณเคลื่อนที่ตกปลาหรือกระทำเฉพาะบางอย่างนั้นเหรอ อ๋อเกมนี้มันออกแนวบริหารนี่ว่าแบบ บริหารแบบจัดทรัพยากรในเรือกับเวลาด้วย คงจะไม่ใช่เกมตกปลาธรรมดาสินะ ตรงนี้ตกได้ไหม ตกได้นะ ปริมาณมาก โอเค ชิวๆ โอ้เราเลี้ยงแบบปลาไว้สวยมากเลยนะ ยังไง โอ้ ปั๊บ โอ้ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บอะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ปั๊บเดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วนะเดี๋ยวนะโอเค ผมว่าได้เวลากลับแล้วล่ะ อีค้างไปเปิด แสงไฟเหรอแล้วกดที่ขวา แสงไฟจะช่วยคุณมองเห็นได้ แต่จะถูกเห็นง่ายขึ้นเช่นกัน เอ๊ะถูกอะไรเห็นง่ายนะ <laughs> คงจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดหรอกนะใช่ไหม อย่าบอกว่ามี ตัวอะไรไม่รู้จะมา The แค่ของเราสินะ เหมือนเขาพูดถึงแบบ คนหาปลาคนเก่าด้วยนะฮะแบบไม่มีชีวิตหรือเปล่าหรือเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ครับ ช่างมันเถอะ คุณขึ้นท่าเรือแกนเตอร์เมโลนายกรอคุณอยู่โอเค คุณกลับมาแล้วครบ32ด้วยดีใจมากเลยอ่ะก่อนที่จะไปที่เมืองเราต้องคุยกันเรื่องเรือของคุณก่อนอย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะเรือลำเก่าของคุณอ่ะมันพังจนซ่อมไม่ได้แล้วยังไงก็ตาม ผมยินดีที่จะขายเรือลำนี้ให้คุณนะ อ่ะฮะ ผมรู้ว่าตอนนี้คุณไม่มีเงินพอดังนั้นจะถือว่าเป็นการกู้ยืมไปก่อนอ่ะแต่ผมไม่อยากให้มันยุ่งยาก เราจะหักเงินนิดหน่อยจากการที่คุณขายปลาไปใช้ในการบำรุงเมืองเอาจนกว่าหนี้จะหมด โอเคสรุปง่ายๆคือคุณต้องขายปลาให้กับตลาดเพื่อ ใช้หนี้ในทางกลับกันก็เลี้ยงประชากรในเมืองนี้ไปด้วยเข้าใจไหม เข้าใจครับผมเป็นหนี้ครับอีกแล้วเกมไหนก็เป็นหนี้ ไปสิเอาปลาสดๆไปขายโอเคครับผม คุณเข้าไปในกระท่อมโทรมๆท้ายตลาด กลิ่นปลาที่คุ้นเคยตลบอบอวนอยู่เต็มไปหมด เหล่าแมลงวันบินฉวันเฉวียนฉวันอะไรวะฉวัดเฉวียน เจ้ยรอบชายคนหนึ่ง ที่ยืนหดหู่อยู่หลังเคาน์เตอร์ หน้าใหม่งั้นหรือ พวกนั้นหาคนใหม่ได้ไวเหมือนกันนี่ และคนเก่านะครับ ก็ เป็นบางประเภทอะถึงจะอยู่ได้ แต่มันก็ไม่เหมาะสำหรับทุกคนหรอก เอาละเข้าเรื่องดีกว่า ฉันรับซื้อปลา ยิ่งใหญ่ ยิ่งสด ยิ่งจ่ายเยอะ บางสายพันธุ์ก็มีค่ามากเช่นกัน เมืองอื่นบนเกาะอาจจะจ่ายไม่เท่ากัน แต่ ถ้านายใช้หนี้ที่นี่ไม่หมด ขอแนะนำให้ใช้หนี้ให้หมดก่อนนะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีเต็มเรือเลยครับ เอาไปเลยครับ ขายขายขายผมขายให้หมดแหละ ผมก็ขัดสนเรื่องเงินเหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เรามาที่นี่ได้ยังไง แต่ที่แน่ๆเราเป็นหนี้ครับ นายกเทศมนตรียืนอยู่ด้านนอกร้านขายปลา เอ๊ะ คุณมาดักผมเหรอ เยอะมาก คุณต้องการความ คุณต้องการความอะไรวะ เยอะมาก คุณต้องช่วยเหลือเมืองนี้ได้อย่างแน่นอน ดูนี่สิ ผมเจอมันที่ท่าเรือ ผมว่าคุณน่าจะใช้มันทำอะไรสักอย่างได้ ทำไมคุณไม่เอาไปล่ะ ชิ้นส่วนการวิจัย อัปเกรดได้เหรอ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วครับ อ๋อ เกือบลืมแน่ ช่างต่อ <laughs> เกือบลืมแน่ ช่างต่อเรือของเรา อาจจะปรับแต่งบางอย่าง เกี่ยวกับเรือของคุณได้ น่าไปหาเธอหน่อยนะ อ๋อ ช่างต่อเรือ เมื่อเดินเข้าไปในอู่ คุณเห็นช่างต่อเรือกำลังซ่อมเรือที่เสียหาย เธอเงยหน้ามองคุณ <laughs> โอเค เอาใหม่นะ เธอเงยหน้ามอง ไอ้เหี้ย เธอเงยหน้าขึ้นมองคุณชั่วครู่ ก่อนจะหันกลับไปทำงานต่อ นายคงเป็นคนหาปลาคนใหม่สินะ ที่นี่อู่ฉันสามารถปรับแต่งเรือให้นายได้ ฮะ จำไว้ฉันไม่ได้ทำงานเพื่อการกุศล นายต้องจ่ายเงินมาก่อน และทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาในการติดตั้ง <gasps> แต่ถ้าเรือนายเสียหายจากหินหรืออะไรก็ตามแต่ ฉันซ่อมมาได้แทบทุกอย่าง เธอยักไหล่และขมักเขม้นไปอยู่กับเรือที่เธอกำลังพยายามซ่อม ไม้หลายแผ่นแตกเป็นเสียงๆและมีรอย เต็มไปหมด ดูเอาละกัน อย่าลืมว่ายิ่งอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ยิ่งใช้เวลาติดตั้งนาน วางแผนได้ดีล่ะ โอเคครับผม เราซื้อได้แค่อันเดียวนี่หว่า เอานี้เลยนั่น อ๋อ กดค้าง โอเคครับผม ขอบคุณนะครับป้าเอมเปซ่า โอเค เราต้องทำอะไรนะ อ๋อ วิจัยไง มีหนึ่งอันเองครับ งั้นก็เอาอันนี้ไปก่อน สวยเลย แล้วไม่มีอะไรอีกแล้วหรือเปล่า ลาปือ หรือมีวะ ไม่รู้ครับ อ่ะ งั้นก็ เฮ้ย ไงแท็บ อ๋อ สารนุกรม อ๋อ เราจับปลาซาบะกับปลาคอสได้ แล้วก็ อ๋อ อย่างอื่นยังไม่ปลดล็อกนะฮะ โอเค พักผ่อนกันแล้วกัน โอ้โหนอนยันเช้าสดใสเสียเหลือเกิน งั้นก็ออกเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ ถือว่าเล่นวันละนิดชีวิตแจ่มใสนะฮะนี่ทำไมเรือมันช้าจังวะ ผมเริ่มอยากแบบเอาเงินไป up speed แล้วล่ะ ถ้าเรามี speed แล้วก็นะ แล้วก็จะซิ่ง แล้วก็ซิ่ง แล้วปุ๊บเราก็จะหาปลาได้เร็วขึ้น ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ ตัวแปลกๆอุ้ยแปลกจริงด้วย แปลกจริงด้วย เฮ้ยปลาซีกเดียวทำไมชื่อมันแปลกๆวะเนี่ย แล้วอีกซีกมันอยู่ที่ไหนอะ โอเคอุ้ยปลานี่จับง่ายนะเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่พิเศษด้วย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยบริหารกระเป๋าที่หลังนะ หรือบริหารตอนนี้เลยวะ ผมว่าตอนนี้เลยแหละ น่าจะเหมาะสมแล้วล่ะ เดี๋ยว <laughs> มันมาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวกดผิด อ๋อวางอย่างนี้ โอเค น่าจะจับได้ประมาณสัก4ตัวครับ สวยปัก อุ้ยพอดีเลย ปลาก็หมดแล้ว เราก็ใส่เรือเต็มพอดีนะครับ โอเคเฮ้ยตรงนู้นมีขวดด้วยละ ใช่ไหมมันใช่ขวดใช่ไหมครับ ผมขอควักอันนี้ออกมา วับ เฮ้ยขวดจริงด้วยว่ะ สายตาของผมนั้นไม่ผิดเพี้ยนหรอกนะ แต่ถ้าไป หาของก็ผิดเพี้ยนแน่นอนครับ ผมไม่ทันเรื่องหาของ โอเมซ่ามี2แถบคืออะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ แบบสลับซ้ายขวาซ้ายขวาสินะ โอเคนะฮะหรือเหมือนเราจะมีปัญหาแล้วนะครับ ต้องจัดกระเป๋าจริงด้วยล่ะ ไม่ใช่ เออไม่ผมยังไม่อยากตกตอนนี้เฮ้ยกดผิด เมื่อกี้ไปกดปุ่มอันนั้นเฉยเลย เอาเฮ้ยไม่ทันตั้งตัว ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษ นั่นแหละครับ ผมไม่ได้ทันตั้งตัวก็แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้นะ โอเค โอ้ยหมดแล้วพอดีโอ้ยมี2ตัวซะด้วย เรือเราก็เต็มแล้วตกอะไรไม่ได้แล้ว ขอไปเก็บขวดก่อนนะ มีอะไรหรือเปล่านะ ผมว่ามีชัวร์ปรับ 100% ผมว่า มีของให้เรา ไม่มีนี่หว่า20 สิงหา1927 1927มันคืออะไรอะ กดแท็บได้ไหม อ๋อนี่ข้อความ15โอเค20 สิงหา1927เช้าที่2ของฮันนีมูนและวันแรกก็ไปได้สวย วันนี้เรากำลังล่องเรือไปรอบเกาะต่างๆ และอะไรวะเนี่ย เวิ้งน้ำด้านล่างของกันเดอร์ แล้วว่า โอ้ Great Water อะไรนะฮะมันคืออะไร โอ้ไม่เจ้า ตูว่าไปยังมานี่ ไปบ่เข้าใจ ว่าแต่ ผมเนี่ยพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอเคครับเรากลับท่าเรือนะเหมือนจะใกล้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวนะก็ดีกว่าเกมนู้นฮะเกมนี้ไม่ค่อยจ้าสักเท่าไหร่ ถึงท่าเรือก็มืดพอดีเลยนะ โอเค จอดเลยแล้วกันครับ ปั๊บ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 ขายปลาเลยดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันมีคำสั่งพิเศษจากลูกค้าเข้ามา ถ้านายทำได้ ฉันจะจ่ายให้มากกว่าปกติ ว่ามาครับ ลูกค้าอยากได้ปลาซีกเดียว1ตัว และปลาไหลสีเทา1ตัว ถ้าได้แล้วมาเอามาให้ฉันน่ะ อ๋อ ถ้ามีเบ็ดตกน้ำตื้น โชคดีครับ เมื่อวานเราอัปเกรดไปแล้ว แล้วเราก็ตกมาเมื่อกี้ด้วย โชคอะไรจะดีขนาดนี้ โอ้โห ได้แล้วครับ ทิ้งมาที่นี่แหละ ฉันจะแช่แข็งมันไว้จนกว่าจะพร้อม โอเคครับผม ที่เหลือผมก็ขายได้สินะ เอ้ยอุ้ยได้เงินเยอะด้วย แต่ ดี ยอดเลย พวกเขาต้องพอใจแน่ๆ โอเค ฉันยังมีคำสั่งซื้ออื่นอีก คราวนี้แปลกสักหน่อย พวกเขาอยากได้หมึก2ตัวและปลาหมอดำ1ตัว ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นคนตกหมึกมากนักอ่ะ พวกมันออกหากินตอนกลางคืนเท่านั้น และนายก็รู้ว่าแถวนี้กลางคืนเป็นยังไง ขอให้โชคดี โอเคครับ วันนี้ผมมีอันนี้มาขาย อ๋อ ลืมไปต้องกด F นี่หว่า มันโยนของเหมือนเกมนู้นไม่ได้ ลืมตัวครับ เล่นจนลืมตัวนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมนะ โอ้โห ต้องเก็บเงิน ชุดใหญ่เลยวะ สมมติผมซื้อมาติดตั้งอีกอันนึงมันจะซิ่งขึ้นไหมอ่ะ ซิ่งไหมเอ่ย โอเค ขอทดสอบเรือแป๊บนะ เฮ้ย มันต่างจากเดิมตรงไหนวะ หรือมันต่าง เรื่องต่างหรือไม่ต่าง เอาไว้ไปดู EP หน้านะครับ